เอาทุกมื้อเนื้อน่ะ
ครับ จังแซ่บครับ เราได้มากเหมือนนี่ครับสับไปกันเลย หกสิบหกสิบไม่แพงครับ อยู่ในเมืองหรือว่าไปประเทศนอกเนี่ยเห็นจังซี่นี่โอ้แวะรถครับเนี่ย ผักบ้านเฮา โอ้ไก่แก่นะครับ ยังกินในบ่ทันได้สะใจปานใด นะครับ อ่อนรุ่นแบบ หอม โอ้บ่ได้ บ่ได้หอมอันนี้เลยครับผม ใครยังบ่เห็นต้นที่ผมเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ ต้นอีขิวมันแห้งแล้วเอาไปเฮ็ดมือบั้งไฟก็ได้เด้ครับไกลหน่อย เผาถ่าน ก็ชิมหนึ่งเฮ้ยลุย สวัสดีครับ รู้จักไหมดิฮะรู้จักไหม
พอเพิ่นเว้ากันจั่งใดนะพ่อกับลูก
น่ากินมากครับ น้ำส้มเลย ข้าวเหนียวห่อนตุยกินกับพริกหน่วย ครับฤดูบักเมาครับผมแต่ว่ามันถ้าเราสุกมาก ให้มากินส้มนี่รับรองสะใจครับ แต่ผมมากินครับอัน พริกเกลือครับในถุง สวัสดีครับผม มาครับ แซ่บสุด แค่นี้ ติบข้าวฮ้อนๆ พริกผักเก็บเองแบบ ผักเกษตรบ้านผมเป็นผักเกษตรครับผม อ่อนๆเลย สี่ ห้า คำแรกเขาว้าวๆครับ เผ็ด แซ่บมาก ครับแซ่บ เผ็ดมาก น้ำเขียวเขาไม่ถึงในแก่ครับ พักเที่ยงนี่ไปหาเรียกเอาเลยต้นที่มันแบบหน่วยใหญ่ยาวๆเพียงสตอก็มีครับ มาก บอกเลยครับผม พริกอันนี้จึ้ง รู้เรื่อง เราแซ่บมาก บวกกันเหมือนกันนะครับนี่ แข่งกับผักอีตูไทย ก็ความ สุดยอดครับ ตามใจบอกเลยตรงร้านนี้ร้านเดียว ครับ กินได้ครับใบบางยมต้องไปเผาไฟก่อนผมว่า มันไปต้มครับมือเขาแบบที่มีหมอต้มแบบ หอมๆเผ็ดเนี่ย ขึ้นปากขึ้นมอม ลองผักของโปรด อืม กลับมาก ไม้มหาศาล นะครับหมักผักใส่กันนะครับผมดีมากเลย ทั้งเครื่องในทั้งตับ เข้มข้นเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยกันหมดเลย ครับ ปลาผักเกษตรโซก้อน ว้าว ชอบมาก ผักที่ใครชอบกินก้อยอีสานที่สุดครับผม กินก้อยผมจิมากินกับผัก กาดหินครับ ชอบที่สุดแล้ว กาดหินกาดเขียวปีครับ แกงมะเขือนี่มันเบสิกอยู่แล้วครับตรงนี้ คนรออยู่ ส่งท้าย แซ่บดีครับผมแซ่บมากมายมหาศาล เหลือให้น้องหมาหน่อย ผมชิมลูกบุบ <laughs> กาวพริกลงไปรุนแรงดีครับ แล้วแบบ ซ้ำเข่ากัน อ๋อไปกินก้อย ไป อืม อร่อยเลยยิ้มใส่กล้องหน่อยอืม